วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์ศิริศักดิ์ ทิตินกรัดรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตมอบหมายให้ว่าที่ร้อยโทโคสิตกัลยาผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่งนำทีม เอ็ม แคท กรมสุขภาพจิตเสริมทีมจิตเวชเด็กและวัยรุ่นรวมกับจิตอาสาอาจารย์จากภาควิชาจิตวิทยามหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ลงพื้นที่ดูแลจิตใจและจัดกิจกรรมกับนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจำนวน สี่ร้อยสามสิบ คนณโรงเรียนวัดดอนจันทร์อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ว่าที่ร้อยโทโคสิตกัลยาผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่งกล่าวว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เขตเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้รับผลกระทบจำนวนมากทั้งทรัพย์สินเสียหายรวมถึงปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่เกิดขึ้นในทุกกลุ่มวัยกลุ่มเด็กเป็นกลุ่มหนึ่งที่อาจได้รับผลกระทบจากการรับรู้อารมณ์ความกังวลจากผู้ดูแลหรือครอบครัวรวมถึงเด็กโตอาจรับรู้จากการรับข่าวสารหรือการหยุดเรียนเพื่อสร้างเสริมความเข้มแข็งทางใจให้เพิ่มขึ้นจากการลงพื้นที่ประเมินสุขภาพจิตสะสมกรมสุขภาพจิตจึงเพิ่มทีม เอ็ม แคท และจิตอาสาเพื่อเฝ้าระวังและสอน หางความเข้มแข็งทางใจในกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยโรงเรียนวัดดอนจันทร์เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังมาก จึงได้นำทีมทีมจิตเวชเด็กและวัยรุ่นและจิตอาสาอาจารย์จากภาควิชาจิตวิทยามหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์และนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลเชียงใหม่รวมจำนวน แปดสิบ คนลงพื้นที่จัดกิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจกับนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจำนวน สี่ร้อยสามสิบ คนการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กจะแบ่งเป็นช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ปีจำนวน สามร้อยห้าสิบ คนและอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีจำนวน แปดสิบ คนประกอบด้วย หนึ่ง การประเมินภาวะจิตใจและอารมณ์สำหรับเด็กโดยใช้แบบสังเกตอารมณ์จิตใจเด็กและวัยรุ่น สอง การจัดกิจกรรมสันทนาการทำตุ๊กตาสกุชชี่ บีบคลายเครียด สาม กิจกรรมการเสริมสร้างพลังใจวัยรุ่น อาคิวสำหรับเด็ก สิบสามถึงสิบแปด ปีและแจกขนมของเล่นซึ่งเด็กๆมีความสุขสนุกสนานให้ความสนใจและร่วมกิจกรรมดีมาก ทั้งนี้ขอฝากครอบครัวผู้ดูแลเด็กในการดูแลจิตใจเด็กและวัยรุ่นด้วยหลักสามสหนึ่งสอดส่องมองหาเด็กเล็กจะมีท่าทีหวาดกลัวปัสสาวะรดที่นอนร้องไห้โยเยง่ายไม่ยอมนอนเด็กโตกินได้น้อยลงอาละวาดเศร้าไม่ร่าเริงไม่ค่อยพูดสอง ใส่ใจรับฟังให้มีความรู้สึกปลอดภัยให้ข้อมูลที่จำเป็นสานสัมพันธ์ชวนเด็กทำกิจกรรมต่างๆและสามส่งต่อเชื่อมโยงหากภายในสองสัปดาห์เด็กยังคงมีพฤติกรรมเสี่ยงโทรศัพท์ปรึกษาได้ที่ศูนย์เพื่อการช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตโทร หนึ่งสามสองสาม หรือโทรมือถือ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน